สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้พิงกี้อยู่ที่บ้าน Family Room 5 ห้องนอน ฟังก์ชันครบ คาราโอเกะ โต๊ะสนุกนะคะ สระว่ายน้ำใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบริเวณรอบๆบ้านกันเลยนะคะ นี่นะคะที่เห็นอยู่นะคะจะเป็นสระว่ายน้ำเลยนะคะ ขนาดนะคะขนาด4คูณ10 เมตรนะคะ4คูณ10 เมตร มีส่วนของขั้นบันไดนะคะ เป็นสระว่ายน้ำ slope นะคะ ขนาดใหญ่เลยนะคะ มี 5 ห้องนอนนะคะ แล้วก็ มีโต๊ะพูลนะคะ มีโต๊ะพูลใหญ่เลยนะคะ มีลำโพงให้นอกบ้านนะคะ มีห้องนอนข้างสระว่ายน้ำนะคะ2ห้องนะคะ นอนได้นะคะ นอนได้นะ นี่นะคะ บ้านสวยมากๆเลยนะคะสระว่ายน้ำใหญ่ใสน่าเล่นมีห่วงยางให้นะคะ นะคะ บ้านสวยมากนะคะสระว่ายน้ำใหญ่มากเลยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราดู ห้องนอนนะคะ อันนี้ก็นอนได้4ท่านนะคะ เตียง5ฟุต2เตียง ห้องน้ำในตัวเลยนะคะ มีแอร์นะคะ พัดลมด้วย แล้วก็มีทีวีนะคะ อยู่ข้างสระว่ายน้ำเลยนะคะ สระลึกสุดก็จะ 1.5 เมตรนะคะ แล้วก็ส่วนตื้นก็มีเป็น slope นะคะ โอเคนะคะ ส่วนห้องนอนนี้นะคะ ก็ทีวีใหญ่เลย แอร์ทุกห้องแล้วก็มีห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องนี้ก็เสริมได้มีโซฟานะคะ เสริมได้อีกนอนได้นะคะ 2-3 ท่านได้เลยนะ จอดรถในบ้านได้ประมาณ2คันหน้าบ้านได้อีกยาวๆนะคะ บริเวณบ้านกว้างมากๆ มีเก้าอี้ปาร์ตี้ริมสระว่ายน้ำนะคะ เยอะแยะมากเลยนะคะ บ้านน่ารักนะคะ แล้วสระใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวพิงกี้พาไปดูข้างในบ้านนะคะ ตรงนี้ก็ในส่วนของ โต๊ะสนุกแต่ลูกพูนะ <laughs> มีเก้าอี้หลายมุมหลายจุดนะคะ รองรับได้15ท่านนะคะ รองรับได้15ท่านเสริมได้ถึง20ท่านเลยนะคะ เหลือๆเลยนะคะ เพราะบ้านใหญ่มากนะคะ บ้านใหญ่มากนะ อยู่ที่จอมเทียนพัทยาใต้นี่เองนะคะ มีโต๊ะพูด้วยนะคะ เดี๋ยวพิงกี้พาไปดูข้างในเนาะ มีส่วนมุมของเตาปิ้งย่างตรงนี้ด้วยนะคะ ในส่วนของโถงคาราโอเกะก็ใหญ่มากเลยนะคะ โถงห้องคาราโอเกะมีไฟเทคนะคะ พิมพ์เพลงร้องได้นะคะ นี่คาราโอเกะนะคะ ไฟเทคครบเลยนะคะ ลำโพงมีให้นะคะ ครบครันนะคะ มีครัวพร้อมอุปกรณ์ครบครันมากๆเลยนะคะ ครัวพร้อมอุปกรณ์ครบครันมากๆเลยนะคะ อันนี้ในส่วนของห้องนั่งเล่นนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องนอนแรกกันเลยนะคะ ห้องนอนแรกนะคะ เตียงใหญ่แล้วก็มีโซฟาเยอะมากเลยนะคะโซฟาปรับนอนได้นะ ห้องนี้ก็เสริมได้นะคะ 2-3 ท่าน 4 ท่านได้เลยนะคะห้องน้ำในตัวบ้านเขาสะอาดมากเครื่องใช้ในห้องน้ำคือเตรียมพร้อมเลยมีที่นอนเสริมด้วยสำหรับคนเกินนะคะบ้านใหญ่มากๆแอร์ทั้งหลังฟังก์ชันครบเนาะมีโซฟา2ตัว3ตัวนอนเสริมได้อีกอ่ะ20 ท่านก็สบายนะ5ห้องนอนเนี่ยเพราะว่ามีแบบว่าที่นอนเยอะมากนะคะโซฟานะคะฟังก์ชันเยอะนะคะใช้เสียงได้นะคะ4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะคะต่อหน้าในบ้านลดเสียงลงได้นะคะ ต่อมาห้องถัดมานะคะ ห้องที่ 4นะคะห้องที่4เนาะ ก็มีโซฟาด้วยนะคะ บ้านแต่งสวยนะคะบ้านแต่งสวย ห้องน้ำจะอยู่ตรงนี้นะคะมีเครื่องใช้ในห้องน้ำครบครันนะคะ บ้านสวยมากเลยนะคะ ห้องนอนนี้จะมีเตียงนะคะ2เตียงเตียง6 ฟุต2เตียงเลยนะคะตกแต่งสวยมากนะคะ พักได้4ท่านแล้วก็มีโซฟานอนโซฟาได้อีกนะคะเป็น5ท่านเลยนะคะห้องน้ำในตัวเลยห้องน้ำใหญ่มากนะคะห้องน้ำใหญ่มาก บ้านสวยมากเลยนะคะ ชอบนะคะพิงกี้ชอบบ้านหลังนี้นะคะฟังก์ชันครบนะคะคาราโอเกะก็มีนะคะถามถึงโต๊ะสนุกโต๊ะพูลก็มีนะคะมีถังน้ำแข็งให้เตาปิ้งย่างเครื่องครัวพร้อมอุปกรณ์ครบนะคะพื้นที่ทำกิจกรรมใหญ่มากบริเวณรอบบ้านใหญ่มากสระว่ายน้ำก็ใหญ่มากเช่นกันนะคะ สระว่ายน้ำใหญ่มากนะคะโอเคเดี๋ยวพิงกี้ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้เดี๋ยวพาไปดูบ้านหลังอื่นสวยๆอีกนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับใครที่กำลังมองหาพูลวิลล่านะคะ ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะบ้าน5ห้องนอนนะคะ ห้องเยอะนะคะพักได้หลายท่านนะ 15-20 ท่านสบายๆเลยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวพิงกี้ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ